มา อยู่แล้ว เร็วขายหน่อย
อะไรไหน
อันนี้อันนี้
เจออีกแล้ว
อ่า
ฟรีทั้งวันอ่ะฟรีทั้งวันอ่ะวันนี้
อืมฟรีทั้งวันไม่ได้ค่ะ
ได้ดิ
ไม่ได้ ไปส่งหรอก
อืม แล้วพระอยู่ไหนอะลูก
เอ่อพาอยู่ข้างหน้าครับผมมาพี่ว่าจะมาซื้อตักบาตรจาก
อ๋อ
มาด้วยแล้วแล้วแล้ว
ผม
อืมเอาด้วยเลย
แล้ว
ตามฝาเพลงไหม ฝากได้นะครับผมแล้วแต่น้ำใจครับ
อืม
อืม
น้ำใจ
ขอบคุณค่ะ
เอ่อ อันนี้พี่พี่บอกว่าพี่แบบไอ้ไอ้พี่บอกว่าพี่จะซื้อตักบาตรจากผม
ไหนล่ะ
ต้นอยู่ข้างนั้นพี่ชายเสื้อไอ้ใส่
อ๋อเหรอ
ใส่เสื้อใส่เสื้อกันหนาวสีแดงครับ
เหรอ
เท่าไหร่ชุดเท่าไหร่
ชิ้นละร้อยครับผมทุกคนเขาก็ขายกันครับชิ้นละร้อยทุกคน
โอ้ย ซื้อกับน้องนั่นดีกว่า
เออแล้วน้องดารามาป่ะวันเนี้ย
เออ
ดาราเหรอครับอ๋อดารายังไม่มาครับ
นัดกันไว้อ่ะ
ยังนอนกันอยู่เลย
เออ
อ้าวไม่ได้แล้ว
นัดดาราไว้ด้วยนะ
นี่มันขยันนะ
อืม
ตื่นตั้งแต่ตีสี่
โอ
โอ้้
ตื่นเต้นเหรอ
เก่ง
ไม่ใช่ครับตื่น
ไม่ได้อาบน้ำด้วยเนี่ย
อาบครับ
เออใส่กางเกงตัวเดิมเลยเนี่ยผ้าถุงอ่ะ
เออ
ไม่ใช่ครับผมไอ้ผ้าถุงเนี่ยมันจะของผมมันจะมีสองตัวครับ
เหรอเนี่ยมัดอย่างนี้ถูกไหม
อ๋อ
เออแล้วก็เสื้อไอ้
ถูกไหมมัดอย่างนี้ถูกไหม ต้องมัดยังไง
ยัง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 ผิดอยู่
ต้องทำไง
อาเดี๋ยวผมมัดให้
ต้องทำไง
นายเด็กสอนเนี่ย
เออให้เด็กสอน
เออ อ่ะทำไง
นะครับผมจับจับไว้ตรงกลางครับ
อืม
พี่พี่ต้องจับอย่างนี้ครับผมทำให้
อ๋อ เอาเอาขึ้นมาเหรอ
ครับขึ้นมา
อ๋อ แค่เนี้ย แล้วก็นี่ยัด
ให้เด็กสอน
เด็กสอน
แน่นแน่น แน่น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 
อืม
แน่นแน่น อืมมา มามานี่เดี๋ยวลุงดึง
ต้องต้องทำสองรอบ
อืม
จะได้อยู่
เนี่ยเหรอ
แค่เด็กสอนถ้าเป็นผมอ่ะคือผมจะเอา
เอาแล้วทำไมมันจุกเนี่ย
อื
ทำไมมันจุกอ่ะ
เพราะของผมมันจะยาวครับแล้วก็ผมก็ต้องพับพับพับแล้วก็ผมก็ต้องมามัดครับ
เอาแล้วพับอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้ครับหน้ามันเป็นท่าของผู้หญิงครับ
อ๋อื
อ มเออเหมือนเลยเว้ย
ไป โอ้ยเฮ้ยโอ้โหแล้วทหารมาทำไง ใช่ป่ะ
ตอนนี้ผมก็ตอนนี้ผมก็อยากเป็นทหาร
ใช่ป่ะ
อยากอยากเป็นทหาร
ขอบคุณค่ะ
อยากเป็นทหารก็ไปอยู่กับเขาที่ไหน
เฮ้ยยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ต้องโตก่อน
เร็ว ไปอยู่กับเขา
นี่พี่ชาย
อ๋อทหารพรานใช่ไหม
ไหนเสื้อสีแดงเนี่ยเหรอ
ครับ
โอ้ขยันทั้งบ้านเลย
ไหนเสื้อสีแดงไหน
อีอี
นี่ไงเสื้อของ
อี ว่าขยัน
เก้าเก้าได้ไหม
ฮะ
ชุดละเก้าเก้าได้ไหม
พี่ชื่ออะไร
ฮะ
พี่ชื่ออะไรพี่ชายชื่ออะไร
พี่ชายชื่อโก้ครับโก้
เคโกะ
โก้เหรอโก้
ครับ
มา
ซื้อมาแล้วอะของใส่บาตรทำไงอะ
ซื้ออีกก็ได้จะได้ทำบุญเยอะ
แลกกันได้ปะล่ะ
เหรอ
ๆฮะ
แลกกันได้ปะล่ะเนี่ย อืมเลย
แรกเลย <laughs>
มาซื้ออีกชุดหนึ่งก็ได้
ซื้อดอกไม้อย่างเดียวได้ไหม
ได้
เออเท่าไหร่อ่ะ ท่านละสิบบาท
กล่องละสิบบาท
เออ
กำละสิบบาท
แต่ถ้าพี่ใหญ่โดนจะลดได้เลยกล่องละยี่สิบแพง
เออเห็นไหมก็อย่างเงี้ยแล้วบอกแล้วแต่ศรัทธา
หลักเล่น
อ่ะอ้วนถือกล้อง
บอกแล้วแต่ศรัทธาไง
อ้าว พี่ชื่ออ้วนเหรอครับโอ้ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
อะไร พี่เขาท้องกี่เดือนก็ไม่รู้ถามพี่เขาดิ
โดนถีบตกลงน้ำแม่มึง
เอาจัดการดิ ไปจัดการดิ
โอ้โหเนี่ยซิกซิกแพคไม่ใช่ซิกพุง
ซิกซิกพุงว่า
ไอ้ดอกซิกพุง
หุยดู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 อะไรวะเนี่ย
เขาค่ะไอเขาแบบไอรู้จักไอรู้จัก
ไป